คนที่มาร่วมงานก็สิได้ความอัศจรรย์หลายอย่างแปลกๆ นั่นแหละ คนที่ทรงฌานเป็นก็บ่แน่ อาจเห็น แต่ว่าบ่แม่นผู้เฒ่าๆ เด้ <laughs> มีแต่ผู้งามๆ เด้อ พ่อแม่เฮานั่นน่ะ มันแม่นนั่นเด้ โอ้ย กูเห็นเทวดานั่นแหละ พ่อแม่เจ้าของ จักบ่ล่ะ บ่ได้เป็นรูปร่างเฒ่าๆ มาเด้ เหมือนคน 20 ปีนี่เด้อ สวยงาม บ่เป็นแบบนั้นเด้อ นี่เขาเจ้าเปลี่ยนแล้ว จะมาแสดงให้เบิ่ง บางคนว่าเห็นแต่เทวดาเต็มอยู่ มันบ่แม่นพ่อกับแม่เจ้าหั่นแหละ ก็สิให้เขาเฮ็ดรูปร่างเก่าพุ้นบ่ เขาก็จะได้รูปร่างงามอยู่เด้ล่ะเนาะ <laughs> ซั่นแล้ว แต่คนที่มาร่วมในงานมันสิมีอัศจรรย์หลายอย่างอยู่ดอก บางคนก็คือจั่งมาลูบเสยผมให้นี่แหม บางคนคือจั่งมากอดนี่ อบอุ่น อบอุ่นเด้ น้ำตาไหลปลื้มขึ้นมาเด้ คือจั่งมีคนมากอด กอดข้างกอดหน้ากอดหลังของไผของมันนั่นแหละ ตึกขึ้นมาหม่องนี้โลด ปล่อยมันเลย บ่ต้องหา บ่ต้องกั้น บ่ต้องห้าม รู้จักบ่ มันตึกขึ้นมาหน้าอกเฮานี่ ปล่อยมันเลย นิ่งว่างไว้โลด ดีที่สุด จั่งซั้นแหละ บางคนก็ถืกลูบหลัง ลูบแขนนะ นี่มันต้องเป็นดอก นั่นแหละ บอกสำหรับผู้ที่มาในงานที่สิเป็นแบบนั้น แม้แต่ตอนใส่บาตรก็เป็น เหมือนคนมายืนอยู่ข้างๆ เฮา นั่นแหละ มันเริ่มเป็นมาแต่เริ่มใส่บาตรแล้วล่ะ เหลือแต่รอเวลานั่น เป็นใส่อยู่ไสก็ซ่าง เพราะมื้อนั้นเฮาใส่สัจจาธิษฐาน หรือพุทธาธิษฐานของเฮาเองอยู่แล้ว อาศัยอำนาจ หรืออาศัยบารมีพุทธเจ้าอยู่แล้ว เริ่มตั้งใส่บาตรที่แรกจนเข้ามา ของทานทั้งเบิดได้ไปแล้ว เหลือแต่ขาด เหลือแต่แสงสว่างแห่งปัญญาคือเทศน์ จักบ่ล่ะ เทศน์ก็คือพวกเฮาสวดมนต์นั่นแหละ สิพาว่าดอก สิขึ้นต้นให้ดอก คือพวกเฮาสาธยายคำสอนพระเจ้า ที่พวกเฮาสวดมนต์นั่นคือเฮาเป็นกระบอกเสียงเทศน์แทนพระพุทธเจ้าเลย จักบ่ล่ะ จะว่าบ่แม่นนั่นเด้อ ญาติต่างๆ หรือว่าพวกผู้จิตต่างๆ นั่น เทวดาต่างๆ เขาก็มาฟังอยู่เด้ บ่แม่นว่าบ่ฟังเด้ ญาติเจ้าละมาก่อน แต่เป็นพ่อแม่ละมาก่อน ปู่ย่าตายายละมาก่อน ผู้เขามี คือว่าเอาพวกนรกก็ลงไป พวกสูงก็ลงมาเอง จักบ่ล่ะ เฮาบ่แม่นว่าคือมีพ่อมีแม่แต่ผู้เดียวเด้ เฮ็ดกรรมนำกันมานี่มันต่อใดพ่อใดแม่แล้วเด้ คนที่บ่เคยเกิดเป็นญาติกันบ่มีดอก เพิ่นเว้าตามพระพุทธเจ้าแล้วนั่นก็จริงนั่นแหละ หมูหมากาไก่ตั๊กแตนหมู่นี่แม่นเบิด นั่นแหละ จั่งว่าหลายอย่างที่เรื่องของกรรมมันเป็นเรื่องที่ละเอียดละออดีอยู่ เป็นเรื่องที่บ่ควรคิด ที่เพิ่นห้ามไว้ เป็นอจินไตย อจินไตยสี่ พุทธวิสัย นิสัยของพระโพธิสัตว์พุทธเจ้า บ่ควรคิด นิสัยของผู้ได้ฌานเนี่ย เฮ็ดอิหยังแปลกๆ จักว่าล่ะ เรื่องของกรรม กำเนิดโลก สี่อย่าง จั่งซั้นแหละ เป็น มันหลายๆ อย่างดอกที่พวกเฮาบ่ทันได้รู้จักหยัง แต่มันรู้มันก็บ่มาเกิดทันตัวเนาะ <laughs> ก็เพราะว่ามันบ่รู้ มันจึงมาพากันนั่งเข้าหม้ออยู่ว่าซั่นนี่ <laughs> จั่งซั้นแหละ พาเฮ็ดดอก ปีละเทื่อเท่านั้น คิดให้ถือว่าเป็นวันสำคัญสุด พวกเฮาเฮ็ดบุญแจกข้าวมาแต่เก่าก่อน มันบ่ได้เด้ ทั้งกินเหล้า ทั้งฆ่างัวฆ่าควาย เนาะ ทั้งตีกันใส่งานอีก มันบ่แม่นตั้งแต่ฆ่างัวฆ่าควายเลย หอยแครง แมลงภู่ ปลาดุก ปลานิล กุ้ง แม่นบ่ซั่น มีอีหลีแหล้ว <laughs> บัดนี้มาจ้างหนังจ้างหมอลำอีก ซุมื้อจ้างรถแห่หนักกว่าเก่าอีก ดีบ่ดีไปแสดงในวัดอีก โอ้ย เป็นหนี้สงฆ์มาเรื่องถึงถือไปจักทีจักแดนเนี่ย หลายอย่างที่พวกเฮาบ่ฮู้บ่เข้าใจ บัดนี้มาเฮ็ดหม่องมันง่ายนี่โลดเป็นหยัง บ่ได้ไปจ้างอีหยังเด้ คือขนมไข่มาก้อนเดียวนี่ก็ใส่ได้แล้วเด้ล่ะ ไปเจ็ดชาติพุ้นเด้เนาะ <laughs> สั้นๆ ตัว บ่ได้เว้าเล่นเด้ เว้าจริงๆ เลย นั่นแหล้ว อันนั้น โอ้ย ยากนำคนเสิร์ฟเหล้า เดี๋ยวก็ผิดกัน ผิดเถียงใจกัน เลิกงานแล้ว แล้วผู้อาฆาตกันไปก็มี มันบ่ธรรมดาเด้ ตีกันฆ่ากัน ตายขึ้นโรงขึ้นศาลไปก็มี จั่งซั้นแหล้ว เป็นตาได้อยู่บ่ แต่เฮ็ดตะกี้ ม่วนเฮิบๆ อยู่ มันสิไปบุญมาแต่ทางใดแบบนั้น มันบ่แม่นบุญเด้นั่นน่ะ อันม่วนมันเป็นเรื่องของอารมณ์สะใจเด้นั่นน่ะ แล้ว อันนี้เฮาเฮ็ดเต็มใจมา น้อมจิตมา มาเฮ็ดน้อยๆ ก็สร้างได้ผลมากคือเก่า บ่ได้เกี่ยวกัน นี่จึงบอกว่าทำน้อยได้มาก ไอ้พวกทำมากได้น้อยนี่ดีบ่ดีไม่ได้เลยเด้ สิบอกให้เด้อ บางพวกทำบุญหาพ่อหาแม่แต่กี้ว่าเพิ่นรวยเนี่ยเบิด 3-4 แสนเนาะ มาถาม ดีใจแล้วล่ะ ผู้ข้าเพิ่นมาบอกเฮาฟัง ได้เฮ็ดบุญให้พ่อแม่เบิดไป 4 แสน อาจารย์เพิ่นบอก มันก็เว้าไปเว้าไป คือสิอยู่สวรรค์แล้วว่าซั่น แล้วเบิ่งภาพมันขึ้นในตาเฮานี่ สวรรค์หามึงบอก พุ้นแบกก้อนหินกุกลักกุกลักอยู่ เฮาบ่ปาก มันสิเครียด <laughs> เพราะเขาเอาเองของเขาดอก คือสิไปสวรรค์ชั้น 5 ชั้น 6 เว้ามั่วไปตามภาษาเขานั่นแหละ ภาพมันเกิดในตาเฮาติ มันอยากได้บุญ เข้าใจบ่ มันมีกระแสมานำลูกนั่นแหละ นี่ อาศัยบุญจากลูก บอก มันก็ขึ้นในตาเขานี่แหล้ว มันบ่ถามซื่อๆ แต่ว่าพ่อผมไปสวรรค์บ่ <laughs> ถามแม่ได้ความจริงหมดแล้ว บ่ นรก แล้ว มันสิมีพลังงานอันหนึ่งเป็นใยของพ่อของแม่ มานำลูกเด้ มันก็สิมากระทบเฮาเอง แต่เห็นอยู่เนาะ ต้องบ่บอก เขาบอกว่าได้สวรรค์ก็สวรรค์ ซะมันก็แล้วดอก <laughs> จักสิเถียงกันไปหยังนั่นนะ สิก็มี ถ้าผู้ถามตรงๆ ก็บอกตรงๆ คือกัน แตกออก แขนนี่ฉีกออก ขานี่ฉีกออก แตกปั๊วออกเลยเด้ บ่ธรรมดาเด้ บ่ ของตกนรกหมดเด้ <laughs> ถ้าถาม เครียดเฮาว่าซั่น โอ้ย ถ้ามึงว่ากูบ่ฮู้ มึงถามกูหาแม่มึงหยังซั่น เนาะ ถ้ามึงฮู้แล้วมึงขึ้นมาถามเฮ็ดหยัง เนาะ บ่แม่นดอก พ่อเป็นคนดีไปสวรรค์ มึงถามกูหาแม่มึงซั่นน่ะ มึงฮู้อยู่เนาะ <laughs> อีหลีนี่แหละ จั่งซั่นแล้ว นั่นแหละ มันแม่นเรื่องเว้าง่ายๆ ดอก เรื่องของกรรมเด้เว้าอยู่นี่ เรื่องของกรรม ผลของกรรมนี่เป็นเรื่องที่เว้ายากอยู่นะ จั่งว่าจากทุกคนอย่าพลาด ชาตินี้มีโอกาสคักแล้ว แม้นเฮาจะเกิดทันลาภรูปร่างกาย พระพุทธเจ้าบ่เกิดทันรูปร่างกาย บ่ทันเพิ่นก็ซ่าง ธรรมมันบ่ได้ตาย จักว่าธรรมยังเป็นอมตะอยู่จั่งซี้ ความจริงผู้ใดปฏิบัติได้ ความจริงผู้ใดทำสมาธิได้ ก็จิตตั้งมั่นได้เหมือนกัน นี่แหมธรรมบ่ได้แม่นของตาย ธรรมมันมีอยู่ตลอดกาลเวลาอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าเฮาเพิ่นไปค้นพบค้นพ้อ เพิ่นเสียสละตัวเอง กว่าสินำมาได้ ผู้ใดปฏิบัติสมาธิก็จิตสงบได้คือกัน ผู้ใดเห็นอารมณ์ละอารมณ์ได้ก็ไปนิพพานได้คือกัน เท่านั้นแหม นั่นแหละ จั่งว่าอย่าพลาดเด้อ แม้นพุทธองค์เพิ่นสิอยู่หรือบ่อยู่ก็ซ่าง รูปกายนั่นก็ถูกเผาถิ่มไปแล้วเนาะ แต่ว่าธรรมะที่เพิ่นสั่งสอนแสดงไว้ยังอยู่เหมือนเดิม ผู้ใดเข้าใจปฏิบัติเป็นอยู่โดยชอบ ด้วยมรรคมีองค์แปด โลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์ จักบ่ เป็นอยู่โดยชอบด้วยมรรคมีองค์แปด โลกนี้จักไม่ว่างด้วยพระอรหันต์ แม้นบ่แม่นพระพุทธเจ้าก็มีพระปัจเจก จักว่าล่ะ จั่งซั้นแหละบ่ว่าง มันเข้าใจสัมมาทิฏฐิเห็นตามความเป็นจริงได้แล้ว ถูกต้องตามความเป็นจริง สรุปแบบนี้นะ คำว่าสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นถูกต้องตรงตามความเป็นจริง สมาธิสัมมาสังกัปโปก็คิดอิหยังก็คิดตามจริงของตัว ดำริชอบ ดำริคือคิดนั่นแหละ วาจาก็จริง กัมมันโตก็ทำจริง อาชีโวประกอบอาชีพสุจริต บ่อยากเบียดเบียน เห็นบ่ล่ะ วายาโมมีความเพียรไปทางที่เป็นจริง สติก็ระลึกถึงแต่ตามที่เป็นจริงเหมือนกัน ก็เป็นสมาธิมันก็ที่ตั้งมั่นของมันเอง มันตั้งมั่นแล้วมันก็บ่หวั่นไหว เมื่อบ่หวั่นไหวอารมณ์ใดมันสิเกิดได้ มันก็นิพพานนั่นตั๊ว นิพพานเป็นของคนเป็นๆนี่ล่ะได้เด้อ คนเป็นๆได้เอามาเว้าเนาะ บ่แม่นคนตายเด้ คนตายจะหยังมาเว้าเผาถิ่มล่ะ นั่นแหละ อย่าพลาดพวกเฮา อย่าบอกไปรอให้ลูกทำบุญหาเถาะ ทำเอาเอง สวดกุศลธรรมะก็สวดเอาเองเป็นแล้ว ทั่วไปก็เลยมาอยู่นี่เนาะ บ่มีผู้ใดพาสวดเด้ แต่ว่าพวกเขาบ่ปฏิบัตินี่ คลำ สวดให้คนตายว่ะ เนาะ จั่งซั่นแล้ว <laughs> หม่องใดบ่มีคนตายเลย คือเขาว่าสถานที่นี่ คลำ เขตขวางมีคนตาย บ่กล้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ย้ายบ้านหนี เนาะ ว่าตายอยู่ในบ้านตลอดตลอด มันคือบ่พากันย้ายหนี โอ้ย พวกปัญญาบ่มีเอ้ย <laughs> แม่นบ่ล่ะ ในบ้านเนี่ยตายอยู่ตลอดตลอด คือบ่พากันย้ายหนี ผู้นี้ตายปั๊บสิบ่ได้ย้ายเลยบ่ บ้านหลังนี้ตายปั๊บสิบ่ได้ย้ายเลยบ่เนาะ นั่นแหล้ว เพราะว่าบ่รู้ธรรม คือบ่รู้ความจริงของโลก บ่รู้ความจริง บ่ฟังธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า เลยบ่รู้จักหยัง ในบ้านทางตายหลายกว่าอยู่ในป่านี่อีกเนาะ แม่นบ่ซั่น บางอันเขตขวางเด้ ผีเฮ็ด มีคนตายเหรอ ในกรุงเทพฯมันตายหลายตัว คือบ่พากันย้ายหนีเนี่ย เนาะ <laughs> ซั่นแล้ว นั่นแหละ เพราะความไม่รู้ ใช้ชีวิตไปเลยยาก เลยบ่เป็นตนของตนเอง นั่นแล้ว จงมีความเลื่อมใสศรัทธาในคำสอนพระศาสดาเด้อ ศรัทธามาที่หนึ่งอยู่แล้ว ศรัทธา ปัญญา ความเพียร ขาดสามอย่างนี้บ่ได้ จักว่าล่ะ มีความเชื่อมั่นในตัวของเองนะ ศึกษาเปรียบเทียบ โอ้ย เหตุแห่งการได้ยินได้ฟังธรรมมันตั้งห้าอย่างเด้ จักว่าล่ะ สุตตมยปัญญา นั่นแหละ ความเห็นตรงกับบรรลุได้เด้ล่ะ มันก็เป็นจิตตั้งมั่นได้คือกัน ความเห็นตรงนั่นล่ะ อิหยังละ เพิ่นเอิ้นหยังละ วิมุตตายตนะห้าอย่าง เหตุแห่งความสำเร็จหรือความหลุดพ้นห้าอย่าง จากการได้ยินได้ฟัง จากการคิดตรึกตรอง เห็นบ่นี่ จากการสาธยาย จากการแสดง และการภาวนาห้าอย่าง เอาซั่น ถ้าเว้าเทศน์ธรรมะก็ว่าคร่ำครึ มึงบ่จักซะแล้ว ธรรมะนี่มันเป็นของล้ำสมัย มันบ่แม่นล้าสมัย กิเลสนั่นล้าสมัย รู้จักบ่ล่ะ เที่ยวเวียนว่ายตายเกิดอยู่อันเก่า กินของเก่านั่นแหละเนาะ อันนั้นมันล้ำสมัยเด้ นั่นแหละ จึงว่าพยายามให้ทุกคนทำความเข้าใจแล้ว เฮาใช้ศัพท์ง่ายๆ บ่อยากเว้าภาษา มันยาก ถ้าเว้าภาษา มันมีผู้ใดมาตั้งใจเรียนปานใดดอกบาลีนั่นเนาะ ถ้าเว้าภาษานี่บ่เข้าใจก็ไปตายซะ เนาะ เข้าใจอยู่บ่เบิดอยู่นี่ ติ แต่ว่าซั่นก็ผูกคอตายซะ ถ้าบ่เข้าใจ เอาใส่ต้นคือมันปล่อยโต้นโลด <laughs> เอา สมาทาน